ในช่วงแรกของเวทีมีผู้เข้าร่วมการอภิปรายประกอบไปด้วยนายอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภานายจตุพร พรมพันธ์แกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.และนายชำนิศักดิเศรษฐ์สสพรรคประชาธิปัตย์ร่วมเป็นวิทยากร นายอุทัยกล่าวนะคะว่าในฐานะที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรมาก่อนเห็นสภาพที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนสภาพของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเองที่เห็นแก่เงินหรืออามิสินจ้างดังนั้นสิ่งที่ต้องแก้ไขจึงไม่ใช่รัฐธรรมนูญแต่เป็นตัวผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า ขณะที่นายชำนิกล่าวนะคะว่าปัญหาของบ้านเมืองคือการที่คนกลุ่มหนึ่งพยายามควบรวมอำนาจและแทรกแซงองค์กรอิสระเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้ตัวเองและพวกพ้องพรรคประชาธิปัตย์จึงเห็นว่าสภาปฏิรูปไม่มีความจริงใจและปฏิเสธที่จะเข้าร่วมค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะนายจตุพรกล่าวค่ะว่าแม้ประชาธิปไตยจะไม่ใช่การเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวแต่การเลือกตั้งจะเป็นสิ่งชี้ขาดว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้บริหารชัยชนะทางการเมืองจะเกิดขึ้นจากการกระทำในสิ่งที่ดีกว่าเพื่อเปลี่ยนใจประชาชนที่ทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงและเข้าใจประชาธิปไตยมากกว่าเดิมแล้วไม่ใช่ประชาชนในแบบที่นายอุทัยพูดถึง ซึ่งการพูดว่านักการเมืองจะเดินออกนอกกติกาโดยการรัฐประหารก็ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่พอใจและเป็นที่มาของความขัดแย้ง นายจตุพรจึงต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหารซึ่งมีกลไกแต่งตั้งที่สวนทางกับความรู้สึกของประชาชนและการค้นหาความจริงจากการสลายการชุมนุมเมื่อ3 ปีที่แล้วรวมถึงการนิรโทษกรรมประชาชนธรรมดาซึ่งจะไม่ได้มีผลกับแกนนำเสื้อทั้งสองสีและอดีตรัฐบาลแต่อย่างไร
ทุกฝ่ายทุกสีเสื้อ ยกเว้นบรรดาแกนนำ พวกผมยังต้องเข้าสู่คดี นะครับถูกดำเนินคดีเหมือนเดิม พวกผมนี่ก็ก่อการร้ายโทษประหารชีวิต คุณอภิสิทธิ์สุเทพก็ คดีร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล ก็ประหารชีวิตเหมือนกัน สนธิลิ้มทองกุล คดีก่อการร้าย2 คดี ก็ประหารชีวิตเหมือนกัน คือจะประหาร1 ครั้ง2 ครั้งไม่แตกต่างกันแล้วมันตายแต่ครั้งแรกไปแล้ว แต่ชี้ให้เห็นว่าบรรดาคู่ขัดแย้งทั้งหลาย มีปลายทางคือคดีประหารชีวิตเหมือนกันหมดนะ และผมเองก็ยังเห็นว่าการแสวงหาข้อเท็จจริงความจริงที่เกิดขึ้น ก็เอาบรรดาตัวการของแต่ละฝ่ายนี่แหละครับ ขึ้นเข้าสู่ในกระบวนการยุติธรรม เพียงแต่พวกผมเห็นว่า ประชาชนไม่ว่าจะเป็นประชาชนพันธมิตร ประชาชนพรรคประชาธิปัตย์ และประชาชนเสื้อแดงเนี่ย เขาควรจะได้รับการปลดปล่อย เราควรจะสลัดสัมภาระอันนี้ ด้วยการปล่อยให้เฉพาะประชาชน ที่ไม่ใช่แกนนำ
หลังจากนั้นนะคะเป็นการปาฐกถาในหัวข้อเดียวกันโดยนายสมชาย วงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีคนที่ 26 และนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีคน 27 โดยนายสมชายกล่าวให้ความสำคัญกับการยึดหลักเสียงข้างมากตามหลักประชาธิปไตยซึ่งไม่จำเป็นต้องมีการสลายสีหรือฟากเพียงแต่ขอให้ทุกฝ่ายมาร่วมมือกันในด้านที่ร่วมกันได้เพื่อบ้านเมืองค่ะ
วันนี้เราก็มีสี ที่เรายังไม่สามัคคีกัน ยังลงรอยกันไม่ได้ วันนี้ถ้าการปฏิรูปมันเกิดขึ้นนะขอให้ทุกสีเนี่ยเข้ามาร่วมซะ แล้วท่านไม่ต้องแยกสีว่าไม่ต้องสลายสีหรอก อยู่อย่างนั้นน่ะสีเหลืองก็อยู่อย่างนั้นน่ะสีแดงก็อยู่อย่างนั้นน่ะ นะสีอื่นก็อยู่อย่างนั้นแหละแต่ขอให้มาเห็นแก่ส่วนรวมว่าแต่ละสีเนี่ย ถ้าอะไรเป็นความเจริญของบ้านเมือง ก็ขอให้ร่วมกัน นะถ้าเวลาที่มันกิจกรรมของท่าน ของสีของท่านท่านว่าไป นะไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องตรงกับความคิดของอีกสีหนึ่ง ผมคิดว่าวันนี้เราต้อง เรียกอะไรต้องทำใจให้หนักแน่น นะต้องทำใจให้เป็นผู้ที่หลุดพ้นจาก ไอ้ภาวะความวุ่นวายเราจะได้เข้าไปสู่ความสงบสุขนะ
ทางด้านนายอภิสิทธิ์ได้กล่าวนะคะว่าความขัดแย้งในวันนี้มี2เรื่องหลักคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการนิรโทษกรรมซึ่งมองว่าเป็นการทำเพื่อคนกลุ่มเดียวและเป็นการทำลายหลักนิติธรรมรัฐนิติธรรมนิติรัฐโดยมีคนจำนวนมากในสังคมนี้ไม่เห็นด้วยซึ่งหากรัฐบาลต้องการให้เกิดความปรองดองจะต้องปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เป็นไปตามกลไกปกติเท่านั้น
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือว่ากลไกที่จะนำเรื่องปฏิรูป และบางครั้งก็มาสับสนปะปนกับการปรองดองเนี่ยถูกกำหนดโจทย์เอาไว้ว่า ไอ้สองเรื่องที่เป็นเรื่องขัดแย้งเนี่ยอย่ามาพูดกันที่นี่ ให้ว่าไปตามกระบวนการปกติก็จึงเป็นเงื่อนไขความขัดแย้งที่มันยังดำรงอยู่และก็กำลังขยายวงไปจากการดำเนินการของรัฐบาลในสภาไงครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยนะครับในทั้งสองเรื่องทั้งการปฏิรูปและการปรองดอง อยู่ที่ว่า เราจะเลือกใช้วิธีใดและเราจะเอาผลประโยชน์ของใครเป็นที่ตั้งในการเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศไทยต่อไปทั้งในเชิงการปฏิรูปและในเชิงการปรองดอง